ช่องอศัวินในตำนานนะครับ มาอยู่กับ อาร์ วี นะครับ วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่นะ เรามาลุ้นให้เรามากดตรงที่หน้ารวมกิจกรรมเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนไป ตรงที่ สัปดาห์ล่ารางวัลนะครับ ที่เหมือน แต่ก่อนที่แบบว่า สัปดาห์ล่าคูปองนั่นนะ นี่ไง เราก็ต้องล็อกอินตามนี้นะ แล้วก็แลกรางวัลก็กดตรงนี้ก็ได้นะหรือกดข้างล่างได้นะเนี่ยแลกแลกรางวัลสุดสัปดาห์ก็ได้นะ เราโอ้เราได้ได้ ได้ตั้งสาม skin ด้วยนะ skin มีเอฟเฟกต์สองนะแล้วก็ skin แล้วก็ skin เออไม่มีเอฟเฟกต์นะ หนึ่งนะ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบนี้นะครับถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนเดือน ที่ใกล้ๆจะหมดนะครับของใกล้ๆจะถึงธันวานะครับ มันก็หมดแล้วนะ ทำมาทำมาวันที่หนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็หมดแล้วนะครับ นี่ได้รับได้รับตั้งสาม สาม skin เลยนะ skin ไม่ skin ไม่มีเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับแล้วก็ skin มีเอฟเฟกต์สองนะ เนี่ยตามนี้ครับ skin ที่มีนะ skin ของวิลานะครับ ญี่ปุ่นนะแล้วก็ของคิวเลนนะ ระดับ limited สีสีทองนะ แล้วก็ของอะไรระดับ limited สีทองด้วยนะ ส่วนสามตัวก็เป็นระดับ legend ส้มนะ ของนาตายากับวิลานะแล้วก็ แล้วก็ของเอ อาริสนะครับ ส่วน skin ข้างบนนะเป็น skin ระดับ limited สีทองนะ อันนี้นะ skin legend ด้วยนะ ได้รับตั้งสาม skin เลยนะ แต่เจ้าก็กดไลค์ให้หน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำนะบ๊ายบาย